วันนี้ทำกุ้งกระเทียมผัดมันกุ้งกินคู่กับพริกน้ำปลาบอกเลยค่ะว่าข้าวสวยจานเดียวไม่พอ อันดับแรกเราใส่น้ำมันในกระทะ ตามด้วยกระเทียมสับค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ผัดจนตัวกระเทียมหอมค่ะ จากนั้นเนี่ยก็ใส่กุ้งลงไป ผัดกุ้งให้เข้ากับตัวกระเทียมนะคะ เมื่อกุ้งของเราเริ่มเปลี่ยนสี ต่อไปเราก็จะใส่มันกุ้งลงไปค่ะ โดยมันกุ้งที่เราใช้เป็นมันกุ้งเชฟนะคะ ใส่ลงไปเต็มๆช้อนอย่างนี้เลยค่ะ ผัดกุ้งให้เข้ากับมันกุ้งนะคะ เมื่อผัดจนเข้ากันดีแล้วเราก็จะปรุงรสต่อค่ะ ด้วยการใส่ ซอสมะเขือเทศ น้ำมันหอย และน้ำตาลเล็กน้อยค่ะ สุดท้ายใส่พริกไทยดำค่ะ จากนั้นนี่ก็ผัดให้เข้ากันอีกครั้ง เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมตักใส่จานเสิร์ฟแล้วค่ะ แต่ยังไม่จบนะคะ เพราะเราต้องเตรียมในส่วนของพริกน้ำปลา ก็เทน้ำปลาลงไปใส่ถ้วย ตามด้วยกระเทียมสับ แล้วก็พริกซอยค่ะ เท่านี้กุ้งกระเทียมผัดมันกุ้งของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เป็นไงคะ น่ากินไหมเอ่ย บอกเลยนะว่าเราเบิ้ลข้าวสองจานเลยค่ะ